โอ้อะไรกันเนี่ยทำไมวุ่นวายอะไรกันอย่างนี้
ฮ่าฮ่า แกไม่มีทางเทียบฉันได้หรอกนะ
แอสโตเอ้ย
วันไปเถอะอะไรกันเนี่ยฮ่าฮ่า
เออ ขอเวลาดับชิปยิงมัน
แกไม่เทียบฉันได้
ตอนนี้
หรอก
มันน่ามันน่าไม่ไหวแล้วล่ะ
แม้แต่เทียบเหนือจะตาย
มันโหดเกินไปแล้ว
ตายซะ
ดูสิโอ้
ฮ่าฮ่า
ไม่นะ โอ้ไม่นะ
เออไม่ไง
เพื่อนเป็นไงบ้างเหรอ
ฉันก็ไม่ได้จะตายเหมือนกัน
ฉันก็เหมือนกันนะน่ะ เอ๊ะอะไรกันเนี่ย
พวกเราเนี่ยจะรอดแล้วเฮ้ย
ฮะอย่าบอกนะ สกิปปี้มันมาแล้วเหรอ เฮ้ยนั่นมันแอสโตดิอย่าบอกนะว่า
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยโอ้โอ้ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะใช่ไหมโอ้โอ้โห เดี๋ยวนะเฮ้ย นั่นมันตัวอะไรกันน่ะ แอสโตอย่างนั้นเหรอ ชิบหายแล้วทุกคน เตรียมตั้งรับเย้ย เอาเอามามาเฮ้ยอะไรเนี่ยช่วยด้วยนี้เออยิงมันเออทุกคนยิงมันเออ
ช่วยด้วย
โอ้ย
โอ้ยผมไปแล้วช่วยด้วยผมจะตายแล้ว
ช่วยพี่โดไปแล้วทุกคนเตรียมตั้งรับโย่
โอ้
โอ้ไม่นะเพื่อนสหายไม
ช่วยด้วยเพื่อนฝากมือเขาด้ว่ย
จะตาย โอ้โอ้ไม่นะหายใจว่าโอ้ จะไม่ไหวแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเออ
เรามาช่วยแล้ว
อะไรกันเนี่ยโอ้โอ้ เพื่อนช่วยหน่อย
เฮ้ยแก
ไม่นะสกิปปี้เลย
ไม่ใช่
โอ้ โอ้ฉันฉันไม่ไหวแล้ว เอาไปกินเออ โอ้ ไม่นะ
ไม่ต้องห่วงฉันมาช่วยแล้วนี่แน่แกตายซะ
ช่วยหน่อย โอเค ขอ
นี่เออ
ช่วยหน่อยเออ
คุณอีกมาหน่อยสิ
บอกมา
ขอบคุณ
มาก
ดูนี่
มากนะ
เลยสวยมากเลย
ขอบคุณมากนะ
เออ
แกตายซะดีๆฮะไอ้เจ้าแอสโต
ตอนนี้ แกไม่รอดแล้ว ไงจ้ะ
เฮ้ยจ้า
รับชีพซะ
เออ ผู้นายเป็นใครเป็นใครกันเนี่ยโอ้โห ว่าไงนายเป็นแก๊งเหรอ
ใช่
โอ้ ตอนนี้สภาพด้านนอกมันน่าน่าไม่ดีมากเลยแหละ อ้าวคุณเจ
เฮ้ยอย่าลืมหมดละเงียบๆแล้วรีบตามมามาเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นตายแน่
คุณ เงียบๆเหรอ ได้ครับอาเจ
เฮ้ยนายก็รีบเดินหน่อยหน่อยอยู่วะแหม
โอเคโอเคโอเคก็ได้ครับเออลองทำงานดุได้ไหมวันนี้
ทำไมถึงแกหล่อแบบนี้ได้ ไม่งั้นเราตายแน่น้อยของเขาพอเลย
เฮ้ย อะไรกันน่ะรีบๆวิ่งแล้ว
อะไรกันเนี่ยนะเออสวัสดีเพื่อนเก่าฉันเอสโอเอโอ้โอ้ดู
จังหวะนี้นะครับ โอ้โห
ของชน
ตัวโคตรใหญ่ลอยเหี้ยเลยวิ่งกูวิ่งเลย
เออ
มา
เออ
กูวิ่ง
เร็วๆเข้าน่ะมาเร็ว
อาเจ๊รอด้วยครับผม
โอ้
ๆ
ยโอ
ไอ้เจ้าแอสโซนั่นมั้นหัวนายนะมานี่มามานี่มา
อาเจ๊เขาบางนี้ก็
งั้นเดี๋ยวจะพาพาพาไปเจอที่ฐานทัพนะ
รู้ก็สวยสุดเลยนะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยอะไรครับเจ๊โอ้ยโอ้
เอ๊ะอะไรนะอ้าอ้า
โอ้โหหาตั้งนานแม่ที่แท้ก็มานอนเล่นนิ่งใต้ก้อนหินนี่เองไหนดูซิมีใครอยู่บ้าง นี่ไงเจอตัวแล้วนอนเล่นนี่ตรงนี้ทำไมมานี่มา
สวัสดีพวกเราสวัสดีแม่
เจอ ตีคนจะครบหมดแล้ว
โอ้ สวยมากครับ
ขอบคุณจ้ะพ่อหนุ่มสุดหล่อ